สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาที่โรงเรียนล่องแพวิทยาค่ะ มีอะไรดีมีอะไรน่าชม มีจุดเด่นจุดดีมากมาย แล้ววันนี้นะคะในทีมของที่เราพามาเป็นทีม 5 สำนัก ONE TEAM เพื่อที่จะนำสิ่งที่เรามีที่ส่วนกลาง มาเชื่อมต่อกับสิ่งที่ดีที่พื้นที่ที่โรงเรียนล่องแพวิทยา และถือว่าเป็นหลักสำคัญที่จะทำให้ทั้งส่วนกลางและส่วนพื้นที่นะคะ ได้เดินไปด้วยกันในลักษณะของคุณภาพผู้เรียนที่พร้อมที่จะเดินไปทั้งฝ่ายนโยบายและฝ่ายปฏิบัติ และเป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้เห็นว่านโยบายในพื้นที่แม้กระทั่งอยู่ที่สูงอยู่ถิ่นทุรกันดารแต่นโยบายไปถึงและปฏิบัติได้ และก็เป็นสิ่งที่เราร่วมกันเห็นคุณค่าเลยว่า เด็กนักเรียนที่นี่มีความหลากหลายทั้งในเรื่องของ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ แล้วก็สู่การพัฒนานำไปสู่สมรรถนะผู้เรียน ภายใต้ผู้นำที่เป็นผอ.โรงเรียนทีม แล้วก็เครือข่ายที่สนับสนุนทำให้เรารู้เลยว่าเด็กนักเรียนที่นี่ได้รับโอกาสไม่ว่าจะอยู่ที่ตรงไหนที่ไกลขนาดไหน นโยบายไปถึงปฏิบัติได้ ลงสู่ผู้เรียนที่มีคุณภาพเชิญรับชมค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับนโยบายด้านความปลอดภัยและความเสมอภาคของโรงเรียนล่องแพวิทยา ซึ่งโรงเรียนล่องแพวิทยาได้ดำเนินการมาอย่างเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านบุคลากรที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในเรื่องของการรับนักเรียนนะครับ ซึ่งจะมาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการดำเนินงานของโรงเรียนล่องแพวิทยาครับผมเรียนเชิญครับ
ด้านโอกาสนะครับ เด็กนักเรียนเราก็มีปัญหาเรื่องการ ไม่มีทุนทรัพย์ในการที่จะไปเรียนต่อในเมือง นะครับทางโรงเรียนเราก็เลยมีการจัดให้นักเรียนมีหอพักอยู่ในโรงเรียนนะครับ แล้วก็ จัดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยสามารถ พักนอนอยู่ร่วมกันนะครับ โดยปกติโรงเรียนเด็กเนี่ยไม่สามารถไปกลับ ระหว่างโรงเรียนกับบ้านได้นะครับ แล้วก็ โรงเรียนเราเนี่ยก็ เขตรับผิดชอบมีอยู่3รอยต่อนะครับ3รอยต่อคือมีจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ และก็จังหวัดตากนะครับ นักเรียนพักนอนของเราเนี่ยมีทั้งหมด 485 คนนะครับ 485 คน ด้านโอกาสอีกด้านหนึ่งก็เราก็จะจัดเครื่องใช้ส่วนตัวให้กับนักเรียน ไม่ว่าเป็นยาสีฟันสบู่ นะครับผงซักฟอก นะครับเครื่องใช้ส่วนตัวต่างๆ แล้วก็เรามีอาหารครบ 3 มื้อ โดยได้รับสนับสนุนจาก งบประมาณจากสพฐ.นะครับ อีกโอกาสหนึ่งนะครับ เด็กเรามาอยู่ร่วมกันก็สามารถพัฒนาด้านจิตใจร่างกาย และก็ระเบียบวินัยในการอยู่หอร่วมกัน ส่วนด้านโอกาสในเรื่องของอาชีพนะครับ ของเราก็มีการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับนักเรียนระหว่างเรียนนะครับ ไม่ว่าเป็นการทำขนมเกษตรหรือว่าคากรรมต่างๆนะครับในเป็นรายได้ของนักเรียนระหว่างเรียน ที่นักเรียน ทุกคนเนี่ย เลือกตามใจชอบของตัวเองนะครับ ก็ จึงทำให้นักเรียนเนี่ยอยู่อย่างมีความสุข แล้วก็ สามารถพัฒนาตัวเองให้มีพัฒนาด้านฝีมือให้ดีขึ้น
จากโรงเรียนเรานะคะตั้งอยู่ในพื้นที่รอยต่อของ3จังหวัด เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ตากซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาสูงชันนะคะนักเรียนไม่สามารถที่จะเดินทางไปเรียนในจังหวัดหรือในเขตพื้นที่บริการของสพฐ.ด้วยตัวเองได้นะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหย่อมบ้านนะคะซึ่งมีการเดินทางเนี่ย ทุรกันดาร ในพื้นที่หย่อมบ้านแต่ละหย่อมบ้านไม่มีโรงเรียนของสพฐ.ตั้งอยู่ บางหมู่บ้านก็จะมีพื้นที่ของในเขตของกศน.ค่ะซึ่งนักเรียน ในระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาเนี่ยนะคะอาจจะไม่สามารถที่จะไปเรียนได้ที่โรงเรียนก็เลย จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนก็คือไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะแล้วก็ติดตามนักเรียนในอยู่ในระหว่างอายุที่อยู่ในเกณฑ์เรียนนะคะติดตามให้มาเรียนซึ่ง คุณครูเนี่ยก็จะได้ออกเยี่ยมบ้านตามหย่อมบ้านนะคะ คุณครูก็จะมีการคัดกรองตามระบบของ SDQ นะคะซึ่ง จะแบ่งนักเรียนเป็น เสี่ยงมีปัญหาแล้วก็ปกตินะคะซึ่งจะมีการคัดกรองโดยการคัดกรองนี้จะเป็นครูประจำชั้นนะคะซึ่งเป็นการคัดกรองแล้วก็ มีการดูแลตามระบบตามขั้นตอนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนซึ่ง นักเรียนเนี่ย พอมาอยู่ในระบบของโรงเรียนแล้วนะคะโรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพักนอนแล้วซึ่งนักเรียนไม่สามารถไปกลับได้ในวันเดียวโรงเรียนก็จะมีการจัดหาที่พักนอนให้นะคะคือดูแลตั้งแต่นักเรียน ตื่นเช้ามานะคะจนไปถึงหลับตานอนอีกวันหนึ่งค่ะ ในการดูแลนักเรียนในระบบพักนอนเนี่ยนะคะ คุณครูเขาจะดูแลแบ่งเป็นหอพักนะคะหอพักชายแล้วก็หอพักหญิงนะคะโดยชัดเจนจะมีคุณครูเนี่ยดูแลหอพักนะคะ 2-3 คนต่อหอพัก นักเรียนหญิงก็จะให้คุณครูผู้หญิงนักเรียนชายก็ให้คุณครูผู้ชายในการแบ่งหอพัก โรงเรียนจะแบ่งหอพักเป็นหมู่บ้านหรือหย่อมบ้านที่ให้อยู่ด้วยกันระบบการแบ่งแบบนี้จะทำให้โรงเรียนรู้สึกเกิดความอบอุ่นเพราะว่าในหมู่บ้านเดียวกันก็จะเป็นเครือญาติให้พี่ดูแลน้อง ให้คุณครูหอที่เป็นผู้ดูแลให้เป็นเหมือนผู้ปกครองนะคะคือเหมือนแม่เหมือนพ่อดูแลค่ะพี่ก็จะดูแลน้องตามระบบดูแล ที่นี่จัดการให้นักเรียนพักนอนตั้งแต่อนุบาลนะคะยันมัธยมศึกษาเพราะฉะนั้นพี่ก็จะดูแลตัวเองได้และดูแลน้องได้ตั้งแต่ ทานข้าวทำความสะอาดนะคะจนการหลับนอนเป็นอยู่ปกติ ในการดูแลระบบพักนอนของโรงเรียนจะดูแลทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมแล้วก็สติปัญญาแล้วก็รวมถึงการพัฒนาตนเองทางด้านร่างกายโรงเรียนจะมีการให้บริการนะคะ ในเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกปัจจัย5นะคะทั้งยารักษาโรคค่ะมีการถ่ายยาหนอนพยาธินะคะแล้วก็มีการฉีดวัคซีนให้นะคะมีการดูแลเรื่องความสะอาด เหมือนอยู่ที่บ้านเลยค่ะเพราะว่าทางด้านอารมณ์ของเด็กโรงเรียนก็จะพัฒนาไม่ให้เด็กได้รู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยวหรือว่าเบโดยให้กิจกรรมนะคะก็คือมีกิจกรรมที่นักเรียนชอบทั้งมีบริการแหล่งห้องสมุด มีอุปกรณ์กีฬาค่ะแล้วก็มีกิจกรรมนะคะส่งเสริมอาชีพ ทักษะและอาชีพระหว่างเรียนทำให้นักเรียนเนี่ยมีกิจกรรม ตลอดทั้งวันนะคะที่พี่ทำกับน้องและน้องทำกับพี่ ส่งเสริมทางด้านสติปัญญาก็คือนักเรียนเนี่ยจะ ด้อยโอกาสแล้วก็พัฒนาการทางด้านภาษาเนี่ยช้าเพราะว่านักเรียนใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่2เพราะฉะนั้นก็จะมีการสอนเสริมโดยให้พี่เนี่ย จะมีการนำหนังสือนะคะออกจากห้องสมุดเป็นกระเช้าเดินทางค่ะไปให้น้องที่ หอพักเพราะว่าบางครั้งน้องตัวเล็กแล้วก็ไม่กล้าที่จะมาใช้บริการห้องสมุดหรือมีคนที่ห้องสมุดเยอะนะคะก็จะมีพี่เล่านิทานให้หรือถ้ามีการเรียนที่อ่อน ก็จะมีพี่กิจกรรมที่สอนน้องก็คือสอนบทเสริมนะคะแบบฝึกหัดเสริมทักษะในด้านการพูดการฟังแล้วก็การเขียนให้น้องค่ะ
หลังจากที่เราฟังท่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสองท่านได้เล่าให้เรารับรู้รับทราบเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แล้วก็เรื่องของการเปิดโอกาสนะครับ ให้นักเรียนได้มีโอกาสได้เข้ารับการเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นว่าโรงเรียนล่องแพวิทยานะครับ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ นโยบายด้านความปลอดภัย และนโยบายด้านความ เสมอภาคนะครับ ทางการเรียนรู้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ การดำเนินงานของโรงเรียนนะครับสอดรับกับอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่าอยู่เมืองอยู่ป่าการศึกษาเสมอกันนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ section ต่อไปนะครับ จะเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับนโยบายนะครับ ด้านประสิทธิภาพทางการศึกษา และคุณภาพทางการศึกษานะครับ ที่ทางโรงเรียนล่องแพวิทยานะครับดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเรียนเชิญครับผม
ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนเนี่ยก็จะเน้นไปที่การพัฒนา นักเรียนในด้านของความรู้ตาม 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ ส่วนของนอกห้องเรียนเนี่ยก็จะเน้นในด้านของการสร้าง ทักษะชีวิตให้กับนักเรียนนะคะเป็นการสร้างประสบการณ์โดยการ มีการบูรณาการชีวิตไปจริงกับการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ
ค่ะสำหรับด้านคุณลักษณะก็คือของเราที่ประสบความสำเร็จเลยก็คือจะอยู่ในหัวข้ออยู่อย่างพอเพียง เราจะจัดในรูปแบบของกิจกรรมอาชีพ เราจะแบ่งเป็น 5 กลุ่มอาชีพ ก็จะมีอาชีพเกษตรกรรมคหกรรม พาณิชยกรรม อุตสาหกรรม และก็การบริการและการโรงแรมอย่างนี้ค่ะซึ่งเด็กๆจะเลือกตามความถนัดและความสนใจ พอเขา มีความถนัดและความสนใจในกลุ่มอาชีพที่เขาสนใจแล้วเขาก็จะปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างเต็มที่